สวนสาธารณะใหญ่ตอนนั้น ย่างออกกำลังกายนะผู้เฒ่ามาย่างดี
เกาหลีนะครับ เกาหลีใต้ สังเกตแผ่นผ้าเมื่อกี้แผ่นธงชาติเกาหลีใหญ่ๆเลย
โอ้ดอกไม้ที่งามให้เราย้าย
งามจ้ะเอาแวะเล่นบ่
นี่ฮอดดอกอันตีนตุ๊กแกย้ายหน่อยสีชมพูนะ
เออนั่นตัว เอาตีนกับแก่เสยนี่
อือฮึ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยยายสีต้นไม้นะ
อืม
ข้างในได้สีแดงสีเหลืองนะยาย
ตะเวนส่องนาเลย
เดี๋ยวดอกหญ้านี่นะเห็นมันนะ เป็นสีชมพูเป็นสีอันนี้สวย
อืม
ตอนได้ลงอะไรคลิปนึงนะ
บ่ เก็บไว้ลงต่อ โอ้ส่วนนี้นะสีดอกไม้ต้นไม้ชมพูอองตองในคนอยู่บ่เนี่ย
อืม
เห็นคนไปย่างบ่น่ะ
อืม
คนมีแต่คนตอนนั้น
ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้ว สวย อืม
มาทางนี้แม่นเฮาทางเข้าไปอันนั้นเลย ไปคาเฟ่บ่
บ่
คนละทางบ่
คนละฝั่ง
어디로 갈 거야?
คนละฝั่งเนาะ
신세계 앞에
신세계 앞에? 차를
아니 면 신 세 계 안에?
어디다가 주 차해야 되 지?
ห้องที่บ่เห็นอัน
신세계 안에?
ห้องที่บ่เห็นอัน
앞에는
รอรถไฟบ่
좀 애기 옷 없잖아요.
아,
체린 옷 없어.
그치?
음.
아, 그럴 거. 아이, 왜 이래? 자꾸 맨날 가던 데인데 이모지.
아, 3층.
어,
아, 롯데마트 아니야, 거기?
아이, 무슨 롯데마트야. 거긴 둘리네 집 있는데 그 롯데마트야.
นี่ข้างหน้าพุ่นข้างมานะจ้า
บ้านเมืองเพิ่น หืม
คนข้างหน้านี่ของมัน
คุณบอก
ดอกไม้ใหญ่ๆ
ความมือ
อ๋อ
ไปย่างข้ามทางมันนี่ล่ะ
บ้านเมืองเพิ่นเจริญคักเนาะ
ย่างข้ามทางของเจ้าข้างหน้านี่ล่ะนะ
สามคนคนละ
ไปต่อครับไปต่อ
อืม ตาสัญลักษณ์มันมาคอยถ่ายรูปมันนะ
นี่บ่
เออ
อ่า
สัญลักษณ์ของเมืองนี่นะ
เออ นี่บ่
เออ
เออสวย
คันคนมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
อือฮึ
มาถึงแล้ว
เขาถึงจะรู้เอ้าชนะตรงนี้
โอ้โหเจริญมากเลย
อืม นึกร้านรองเท้าร้านหยังตั้งหลายนะข่อยมาเลาะนะพุ่นนะ
บ้านเมืองเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย
พูดหมาดพุ่นนะ
อันนี้
อืม
ก็ของแท้คือกันเนี่ย แต่ว่ามันจะมีแค่บ่กี่ไส้ เขามาลดราคา
คลิปนี้เอาจัก
ใส่น้อยๆแหละส่วนมากจะมาลดราคา
คลิปนี้เอา3 นาทีก็พอละมันสิยาวโพด ให้บ้านเมืองเพิ่นให้เบิ่งนะครับ
มันมีคนที่ยืน
อืม
ห่างหน้าห่าง
อันนี้มองนี่ออกมาจากรถบัสยาย
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับรถกำลังจะขึ้นไป
อืม
รถบัสจะมาจอดข้างหลังนี่
จอดได้ไหมเนี่ย
รถทัวร์รถหยังที่เขามาลงเต็ม
รถบัสมาจอดตรงนี้นะ
อืม อือฮึ
ทัวร์มาจอดข้างล่างซ้ายมือนะจ๊ะ
เอาเหรอ
ใช่
นี่เราไปไหนเราไปไหนกันเนี่ย
อันนี้เราขึ้นห้าง
เราขึ้น
เอาเหรอ
อืม
อ๋อขึ้นห้างนะครับ